การรับส่วยนี่มันมีมาตั้งแต่ยุคไหนอะคะยุคท่านมีไหมฮะ
เป็นตำรวจมาก็รู้แล้วคือไม่มีไม่ได้ด้วยนะต้องมี
ค่ะ ค่ะ
อืม
เพราะมีเพื่อเอาตรงนี้ไปใช้ในการทำงาน
ค่ะ
แต่ไม่ใช่มีเพื่อจะเอามาเก็บใส่กระเป๋าหรือไปดูแลน้องๆ
อืม
ค่ะ
นอกบ้านคนจีนเขาขาวนะ
ชาว อ่า
แล้วถ้าที่บอกเขากลัวไม่มาเมืองไทยนี่เขากลัวอะไรผมตอบให้เลยเขากลัวตำรวจไทย
ตำรวจไทย
ทำไมอะท่าน
เพราะอะไรเขาขาวเขากลัวตำรวจไทยเนี่ยเอาสีไปป้ายให้เขาเป็นเทา
ในยุคที่ท่านเป็นตำรวจเนี่ยณยุคนั้นน่ะเอาถามเรื่องว่าในวงการสีกากีเป็นยังไงกันบ้าง
ในส่วนของอาชีพเดียวกันคือผู้ใหญ่ท่านนะ
นะฮะ
ท่านก็ค่อนข้างจะรับผิดชอบต่อเรายุคนั้นก็คือต้องทำงานแบบนั้นจริงๆ
ค่ะ
นะฮะ
จะมองว่าเถื่อนไหมก็มันก็ต้องใช้มันก็ต้องใช้
ใช้พลังเยอะ
มันก็ต้องใช้ใช่ไหมใช้ตรงนั้นแต่ความที่ผมมันตัวตนผมเนี่ยมัน เพื่อนบางคนเขาก็ไม่คบไม่คุยเพื่อนตำรวจนะเพราะเขาบอกว่าผมมันตำรวจ ไฮโซ แต่ไอความที่เราอยู่ในแวดวงเพราะผมบอกว่ากินเที่ยวพักพวกพ่อค้านักธุรกิจหรือในบรรดาอย่างเราเนี่ยผมก็เที่ยวกับรุ่นใหญ่ทั้งนั้นนะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ท่านเรียนขาวแดงเหรอ
มัน ครับครับ
ใช่ไหมขาวแดงอ่ะท่านใช่
ครับอาจารย์ชันครับครับ
ท่านคะ
อันนี้เลยถามเรื่องนี้ดีกว่ากำลังฮิตท่านเขามีออกมาประท้วงเกี่ยวกับการแปลอักษรอะไรเงี้ย
อันนั้นมันก็คือมันเป็นเรื่องมันก็คือเป็นเรื่องที่สำหรับเราสี่โรงเรียน
ท่านมีความคิดเห็นยังไงบ้าง อ่า
มันก็เป็นตำนานมากันตลอดนะมันก็ไม่ควรจะเลิกอ่ะคือไม่ดีตรงไหนอะผม
ใช่ ใช่ มันเป็นกิจกรรม
เป็นกิจกรรมที่ทำให้มีโอกาสมานะมาร่วมกันนะมารู้จักกันแล้วก็ผูกพันกันมาถึงทุกวันนี้
เออ สามัคคีกันเออ ใช่ตอนนี้ข่าวมันออกมาว่ามี
ครับ
มาต่อต้านไม่ให้เด็กขึ้นอัฒจันทร์เพราะว่าจะทำให้เด็กเหนื่อยท่านไม่เห็นด้วย
ไม่
ท่านคะ
ครับ
การรับส่วยนี่มันมีมาตั้งแต่ยุคไหนอะคะยุคท่านมีไหมฮะ
เป็นตำรวจมา ก็รู้แล้วคือไม่มีไม่ได้ด้วยนะต้องมี
ค่ะ ค่ะ
อืม
เพราะมีเพื่อเอาตรงนี้ไปใช้ในการทำงาน
ค่ะ
แต่ไม่ใช่มีเพื่อจะเอามาเก็บใส่กระเป๋าหรือไปดูแลน้องๆ
อืม
ค่ะ
นอกบ้านไม่ใช่ในยุคนั้นไม่มีนะทุกคนก็ทำงานตั้งใจและมันมีเหตุผลก็คืออย่างผมเนี่ยผมอยู่ในแวดวงส่วนใหญ่เนี่ยคือคดีใหญ่ๆนะคดีใหญ่ๆที่เกิดขึ้นก็เพราะเราผมจะอยู่ในส่วนกลางรับราชการเป็นตำรวจเนี่ยเมื่อมันมีเหตุและเราเนี่ยซุกอยู่ข้างในคือการรับส่วยเรารับเราก็ทำให้เรารู้จักพวกเขาผู้ประกอบการใช่ไหม
เคยรับส่วยไหมคะ
จะบอกวิธีคือแต่ก่อนไม่ต้องรับนะเขาเอามาแจกให้
อ่า
แล้วรับไหมคะ
ทุกเทศกาลก็เขาเอามาให้มันเป็นซองๆแล้วเราก็ต้องแกะซองสีชมพูนะ
ก็รับ
ซองสีชมพูด้วย
นี่ถ้าเป็นช่วงเทศกาลของคนจีนนะตรุษจีนศาสตร์จีนนะ
โรแมนติกเลย
เขาจะมาให้
ซองนี่มันเต็มโต๊ะเลยนะ
เอาอะไรอย่างงี้
นี่เต็มโต๊ะทำงานแกะไม่ทันใช้
ยุคนั้นก็ถือว่าเป็นการแบบว่าเอามาแล้วท่านก็เอาไปแบบว่าอ่ะทำนุบำรุงอะไรว่ากันไปแล้วในยุคนี้อะท่านที่มันเกลื่อนกลาดแล้วก็ที่มันมีแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะท่าน
เอามาทำงานเอามาทำงานเอามาใช้จ้ะ
อะไรแปลกๆเวลาเกินกาด
ส่วยที่แบบแปลกๆที่มันแบบยุคนี้ท่านว่าไงฮะกับส่วย
ใช่
ส่วยยุคนี้มันคนละปัจจัยประเด็นของเราได้มาเราเอามาทำงานจริงๆเพราะยุคนั้นเราต้องในยุคผมได้ต้องทราบมันเงินเดือนก็ไม่ได้กี่ตังค์แล้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่า
วจะไปเบิกหลวงเบี้ยเลี้ยงงบประมาณไม่มีให้อ่ะมันก็ต้องควักกันเองใช่ไหม
อืม อืม
ค่ะ
ควักเองเราจะเอาตรงไหนเราก็เอาตรงของเขานี่แหละที่เขามาให้ฮะมาแจก
อันนี้ไม่
เราก็คืนกลับไปในการทำงาน
คือสงสัยเมื่อกี้ท่านบอกว่าตำรวจนี่เงินเดือนน้อยท่านบอกอย่างนี้
ผมเป็นร้อยเอก3,000 กว่าบาทจบมา1,000 กว่าบาทนะ
แต่อยากรู้ไงว่าทำไมคนถึงไปสอบเข้าตำรวจกันเยอะเหลือเกิน
แล้ว ก็ มันไม่ได้หวังจากเงินเดือนตอนผมออกจากราชการตำรวจผมยศชั้นยศก็ไม่สูงนะแค่พันตำรวจโทเงินเดือนเนี่ย12,000 กว่าบาทผมเป็นคนหนึ่งซึ่งไม่เคยรับเงินเดือนผมให้มูลนิธิ โรงพยาบาลตำรวจหมด
รับส่วยอย่างเดียวเลย
ผมไม่ต้องผม
เงินเดือนไหมคะ
คือมันทำงานมาจนถึงว่ารู้จักผู้ประกอบการหมดแล้วผมชอบลงทุนคือหมายถึงว่าเขาทำธุรกิจมาเอาส่วยมาได้มาให้ได้เจ้าหน้าที่ขนาดนี้เราก็ไปหุ้นกับเขาก็เลยไม่ดีกว่าเลยจากฝ่ายที่เป็นฝ่ายรับเราก็เป็นฝ่ายแจกซะ
ทะเบียนรถอะไรอะ สันหลังร้อนหมดแล้ว ค่ะ
มันก็เลยพออยู่มีกินมีใช้ได้
ใช่
ท่านฮะแล้วณตอนนี้
มันเขาไม่เรียกว่าส่วยเขาเรียกว่า
ส่วยตำรวจมีอะไรบ้างเช่น
บ่อน
ทุกอย่างเนี่ยพอกฎหมายบอกว่าผิด
ค่ะ
พอเกินกว่าตรงนั้นออกมาในรูปแบบส่วยหมดใช่ไหมผมเอามาพูดเรื่องคนจีนเมื่อกี้ที่คุยกันในรายการ
ค่ะ
ส่วยสีเทาจีนสีเทา
ใช่ไหม ผมบอกคนจีนเขาขาวนะแล้วถ้าที่บอกเขากลัวไม่มาเมืองไทยนี่เขากลัวอะไรผมตอบให้เลยเขากลัวตำรวจไทย
ตำรวจไทย
ทำไมอะท่าน
เพราะอะไรเขาขาวเขากลัวตำรวจไทยเนี่ยเอาสีไปป้ายให้เขาเป็นเทาอะไรก็เหมาเขาหมดเป็นจีนเทาผมถึงบอกอย่าไปคิดมากสิถึงขนาดต้องเอาตำรวจจีนเข้ามา
ไม่เห็นด้วยท่านไม่เห็นด้วย
ถ้าตำรวจไทยทำงานตรงไปตรงมาฮะแล้วก็ระมัดระวังดูแลเขาอย่าไปไบแอดจะไปมีอคติสิพอเห็นเขามีเขากินเขาใช้ก็จะต้องบอกเป็นจีนเทาเงินเทามันไม่มองหรอกเขามาเมืองไทยเนี่ยนะเขาหอบมาเขาอยากจะเอามาใช้